สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Jollibee Phase 2อีกเช่นเคยผมนะก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากเรามาเริ่มกันเลยผมนะ หลังจาก part ที่แล้วก็มีตัวใหม่มา ทุกท่านก็บอกวิธีการรับมือมาผมนะว่าถ้าเกิดเจอไอ้พวกนั้นมาข้างหน้าห้องเราเราต้องหลบไปใต้โต๊ะตัวหนึ่งหลบมือตัวหนึ่งหลบหน้าโดยรวมแล้วค่อนข้างจะคล้ายกัน ผมมองว่ามันอาจจะง่ายกว่าไอ้2ตัวแรกก็ได้นะเพราะเราไม่ต้องพะวงไงผมกลัวว่ามันจะมาพร้อมกันที่ผมกลัวอย่างเดียวถ้ามันมาทีละตัวนี้ไม่กลัวเลยเนี่ย ถ้าเรารู้วิธีการรับมือแล้วคิดว่าไม่น่าจะยากละมั้ง job ผมจะเล่น job นี้ผมนะผมว่าผมโอเค job นี้สุดแล้ว มา ผมอาจจะอัพไฟฉายว่ะโดยรวมแล้วไฟฉายถ้ารีเร็วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรใช่ไหม โอเคงั้นก็ก่อนอื่น หยิบกล่อง9ปึ๊บ วิธีการเล่นรู้แล้วปิดไปเลยก็ได้ หัน มีเสียงหายใจ โอเค9ไปถึงได้ปะวะ มันจะมาเร็วอย่างนั้นปะ ค่อนข้างนานอยู่เนี่ย มี อันนี้ไอ้ตั้มใช่ไหมเดี๋ยว <laughs> โตตบจำชื่อแม่งไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> ผ่านไปวันเดียวกูก็ลืมชื่อแล้วเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวผมบอกไปผมความจำสั้นแต่นั่นยาว เห็นไหม ผ่านไปวันเดียวตูลืมชื่อมันอีกแล้ว จำได้ไอ้ยำอ่ะเป็นเด็กแว้นชื่อยำยำจำได้ดี แต่อีกตัวหนึ่งนี่ยังจำชื่อไม่ค่อยอยากจะได้เลยแม่ง ยำเด็กแว้น จำอย่างนี้กันเลยทีเดียว ต่อไปอะไร2กันไหมอ่ะ2ก่อนก็ได้ เอ๊ะ ไปส่งเลยน่าจะทันอยู่ผมรีบไปหน่อยผมก็กลัวมากไปแต่ผมว่าผมน่าจะไปได้ไกลอยู่ ยืดไป โอเค ต่อไปโห10เลยวะ อ่ะ10ก่อน10นี่ไกลเกินอาจจะพักกลางทาง โอเค เนี่ยพอรู้แบบนี้แล้วค่อนข้างง่ายเลยนะกลายเป็นว่าง่ายจริงๆ <laughs> จนคิดไม่ออกว่าตอนแรกตูเล่นไม่ได้เพราะอะไร ตอนนี้นี่ทำอย่างง่ายเลย ผมว่าอันนี้ง่ายสุดไม่ต้องมานั่งพะวงเช็คความเร็วอะไร แค่เลื่อนไปเลื่อนมาก็ได้อันนี้น่าจะโอเคสุดแล้วผมคงจะฟาร์มแต่เนี้ยอันอื่นคงไม่ฟาร์มแล้วอันนี้มันชัวร์สุดแล้วผมชนะ ค่อนข้างจะชนะแบบชัวร์ๆเลยดูแล้ว <laughs> แต่วิชาล่าใจไปเดี๋ยวประมาณจะแพ้ คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะแพ้ เดือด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  พักไหมพักไหมสักหน่อยกัน พอรู้สึกว่าสักพักหนึ่งแล้วต้องหันมาก่อน <laughs> มันพะวง โอเค7 8ต่อเลยก็ได้มั้งคิดว่าน่าจะทันหรอกโอ้เลื่อนช้ากว่าแม่ง อ้าววางทำไมเดี๋ยว เมื่อกี้เผลอวางเอาขึ้นมาใหม่ ขึ้นไปวาง หันไปกัน ไม่มีพลาดผมนะ ต่อไปก็3ไปไกลหน่อยอันนี้เชื่อ สักแป๊บหนึ่งเพื่อความชัวร์ผมว่าผมไม่พยายามโลภมาก หันบ่อยๆอะดีแล้ว <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมหันบ่อยไปหรือเปล่าแต่ผมว่าผมค่อนข้างโอเคกับจังหวะประมาณนี้ ไม่ต้องบ่อยมาก โอเคเยอะ เท่านี้1 2 3ก็ครบ ต่อไปเลขอะไร4 6คือถ้าไม่ลนไม่เผลออะไรคิดว่ายังไงก็ไม่น่าจะมีทางตาย <laughs> ถ้าผมไม่ลนเองไม่อะไรนี่ไม่น่าจะมีทางตายเลยเนี่ย ต่อไปจะเอา12ไปอย่างนู้น ก็12แม่เพลินจริง จบไปไหม มันจะเหลืออีกกล่องหนึ่งด้านขวาเดี๋ยวเอามาด้วยนี่กล่อง4เป็นกล่องสุดท้ายแล้ว12แล้วก็เอา4จึ๊บ เรียบร้อยก็ เห็นไหมชิลมากเลยอ่ะชอบอันนี้ผมรู้สึกว่าใช้เวลาเร็วสุดแล้วมั้ง หรือไม่แน่อาจจะมีอันอื่นแต่ผมไม่ถนัด พวกหมุนเลขหรือว่าเลื่อนรถอะไรอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้เล่นน่ะ คิดว่าไม่น่าจะถนัด จบเลย เวลานี้น่าจะโอเคแล้ว เย้ complete 600นี่คือสูงสุดใช่ไหม เพราะเล่นแบบนี้มันก็ไม่มีทางพลาดไม่ใช่เหรอ ไอเช็คกล่องยังมีโอกาสพลาดเงินอาจจะลดแต่เล่นแบบนี้มันไม่น่าจะมีทางพลาดนะผมจะอัปเกรดไฟฉาย เพื่อที่ว่าเวลาผมใช้จนพังผมจะใช้ได้อีกรอบหนึ่ง ถ้าเกิด delay เร็วๆคิดว่าน่าจะส่องได้เร็วๆน่าเป็นอะไรที่ดีมากโอเคไหม ที่เราต้องดูคือ2ตัวที่ต้องใช้ไฟฉายนอกนั้นอีก2ตัวที่ให้หลบใต้โต๊ะผมว่าผมน่าจะรับมือได้อยู่มั้ง เคก็ มาถึงก็มา1ตัวไม่รู้ตัวอะไร แต่เอาจริงตัวที่ทำให้อยู่ใต้โต๊ะมันก็เสียเวลาเหมือนกันนะตัวไฟฉายจะสบายกว่าหรือเปล่านั่นดิ เริ่มมาแล้ว โอเคเดี๋ยว stop ปุดูกล้องดิ มันมากันเร็วเว้ยนั่นตัวอะไรมองไม่เห็น โอเคเราจะเดินต่อ มาแล้วตัวหนึ่ง มาข้างหน้าตัวหนึ่ง มาแล้วตัวอะไร ไล่ไปเรียบร้อยหนึ่งตัว ใช้ audio ล่อ มันเริ่มจะมาเยอะว่ะ audio จะล่อได้หมดหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจใช้ audio เสร็จต้องรีบใช้กล้องคาเมล่าต่อเลยเนี่ย ใช้ motion ถ้าเกิดมันอยู่ตรงข้างหน้าเราจะไม่เจอต้องใช้กล้องต่อเลย มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้า หรือเปล่ายังไม่มา มันน่าจะอยู่โอ้มาแล้วมาแล้วมันน่าจะมาแล้ว ยังอีกเหรอ มันไปอยู่ตรงไหนแล้ว ไม่มาเหรอไปไหนวะ motion detector No มันอยู่ไหนวะ ไปไหนวะ ไอ้เฟนนี่ มีตัวอะไรอยู่ใกล้ๆเราใช่ไหมนะตอนนี้ แฮกไม่รู้จะใช้ตัวอะไรเลยอ่ะแม่ง เดี๋ยว ใช้เป็นความในใจไม่มี motion detector motion detector ที่สำคัญที่สุดแล้วผมว่ามันตรวจจับได้หมดทุกตัวไง หลายๆอันนี่มันบอกไม่ได้ว่าตัวไหนมันมาบ้างแต่ motion detector ตรวจจับได้ทุกตัว มาแล้วด้านหน้าจะมาแล้ว ค่อยกดอยู่ มาแล้วมาแล้ว ด้านหน้าตรงนั้นมากันเพียบเลยโอเครับมือตรงนี้ก่อน ยำ เฮ้ยตัวอะไรสักอย่าง ใช้ audio ล่อขึ้นนู่น ไปแค่ตรงนั้นพอ อย่าไปไกลไม่มีเวลาขนาดนั้น โอเค ปิด มีใครมา น่าจะโดน audio ไล่ไปหมดแล้วจริงๆกล้อง ไม่จะดูกล้อง ไม่กูดูกล้อง มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ มีตัวหนึ่งอยู่ริมเราเลยอะ motion detector เช็ด กูลนมีตัวอะไรมาปะวะ เล่นไม่ได้เลยกูลนแม่งเอ้ย ผมไม่รู้จะดูยังไงวะแม่ง ขอเล่นอีกทีเลยแล้วกัน อย่าเพิ่งเริ่มงานได้ไหม ต่อเลยไม่ต้องเลือกงานหรอกต่อเลยดีกว่า ขอต่อเลย ตอนนี้งานอย่าเพิ่งทำขอต่อยาวๆเลยแม่ง มันเยอะเกินอ่ะผมแม่งพะวงอ่ะ ถ้า motion detector เชื่อถือได้ 100% เราไม่จำเป็นนะคือเรารอให้มันติ้ง ถ้ามันไม่ติ้งก็คือยังไม่มาใช่ไหมผมจะลองผมต้องใช้สเต็ปเชื่อใจ motion detector 100% เนี่ย จะรอดูจนกว่าจะมีมันติ้งอยู่ที่2ด้านซ้ายและก็ข้างบนของที่ที่เราอยู่ ต้องรอจังหวะนั้นด้วย motion detector เท่านั้นเนี่ยพอต้องอัพ motion detector ด้วยเนี่ยแม่ง สำคัญมากอ่ะ เจ้าไปรอบนี้ต้องขนเป็นร้อยลังเพิ่งจะเห็นไอ้แสดเพิ่มซะ อย่างน้อยถ้าเรารับมือใครโอเคครับ ไหนอ่ะ โอ้นี่ หาย เมื่อกี้ยำไปแล้ว ต่อไปก็แฮกโปโป้ โปโป้อยู่ไหนโปโป้อยู่นู่นแฮกกลับไป ก็จะเหลืออีก2ตัวใหม่ มายังไม่เห็น คาเมล่า ไม่เห็นใน2ตัวใหม่ไปไหนของมัน แต่มันยังไม่อยากอยู่ใกล้เราโอเคงั้นเราก็ต่อเลย นั่นไงอยู่ตรงนั้น มีตัวหนึ่งกำลังมาจากทางนั้น มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยคือผมไม่เห็นใน motion detector ไง ไม่ทำไงอ่ะแม่งเอ้ย ขออีกทีเลย มันมารัวเกิน Come on ผมไม่รู้จะใช้แฮกกับตัวอะไร ไม่รู้จะใช้ audio จังหวะไหน มันมี4ตัวที่มันเยอะเกินไป งี้ผมอาจจะต้องดูสลับด้วยก็แล้วกันใครมาใกล้ๆแล้วลองส่องกล้องดูว่าเป็นตัวอะไรแล้วก็ไล่ไปไหมล่ะ เนี่ยมาแล้วหนึ่งตัวเนี่ยตัวอะไร โอเคกล้องคาเมล่า ตัวอะไรที่มา มันคือ ไอ้นั่น ยำ แฮกยำกลับไป แต่ระหว่างที่ผมแฮกยำกลับไปเนี่ยผมจะมองไม่เห็นว่าใครมาบ้างแม่งเอ้ย ไม่รู้ว่าใครมาด้วยปะเนี่ย motion detector มีใครมายัง นะตอนนี้ไม่เห็นความเคลื่อนไหว มีใครมา เนี่ยไม่เห็นว่ามีความเคลื่อนไหวก็ยังไม่เห็นใครมา แต่สักพักแม่งก็มากันดื้อๆคาเมล่ากล้องมีตัวหนึ่งมาอยู่ตรงนี้ โอเคดูกล้องนี้ไว้ motion detector เช็คกล้องยังอยู่ motion detector ตอนนี้ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือกล้องนั้น ถ้ามันไม่อยู่แล้วเราก็เตรียมหลบได้หรือเปล่า มาอย่างวะ motion detector ไม่เจอเลยอ่ะแม่งกล้องยังอยู่ ตัวนี้มันตัวใหม่ตัวหนึ่งป่ะน่าจะใช่ ดูกล้องนี้ไปก่อน ตัวนี้มันอยู่ใกล้สุดแล้วดูแม่งไปก่อน เหลือจะแฮกแม่งดี แม่งอยู่ตรงนี้อยู่ได้ไม่ยอมมา แฮกแม่งทันทีไหมเนี่ย กล้อง แฮกมันเลยมันไส้ มันชื่อว่า เฮตตี้ใช่ไหมเฮตตี้มั้ง เฮตตี้จริงด้วยโหไล่ยาวๆทั้งนั้นเนี่ยแม่งต้องนานมากนะกว่าจะถึง ชิด นานว่าชิบหายแล้ว โอ้ยแม่งเอ้ยมันนานเกิน ผมถูกแล้วไอ้ตัวผู้หญิงคือเฮตตี้ แต่แฮกมันนานเกินว่ะ พอจะต้องกดให้มันไปไกลๆห้ามไปจุดผมปกติแล้วเวลาผมจะกดเสียงหรือแฮกผมจะกดไปจุดเริ่มต้นไงแต่นั้นมันไกลไปตัวอื่นมันจะเข้ามาใส่เราได้ก่อน มันยากนะ มันมี5คืนด้วยใช่ไหมเกมเนี้ย แม่งเป็นไปได้เหรอวะยากชิบหายอ่ะ คือเราก่อนอื่นเราต้องจับตัวที่มาไวๆก่อนให้ได้หนึ่งตัวแฮกตัวที่มาไวๆก่อนให้ได้หนึ่งตัว มาไวๆสักตัวหนึ่งแล้วผมจะดูแล้วผมจะ hack เลยอย่างไว แต่ตอน hack เราไม่รู้ไงว่าตัวไหนมันมาอยู่ตรงไหนแล้วบ้างตอนที่ผม hack อะมันใช้เวลานานเกิน เผลอๆมีตัวมาใกล้ๆก็ไม่รู้เรื่องเลย มาตัวหนึ่ง ไหลมาแล้ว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  ไหลมาสองตัวเลยแค่ มายัง มาก็มาดีแล้ว โอเคหยุด stop มีตัวอยู่ข้างหน้าเรา โอ้ย ยังไม่หายไปอีกไอ้ อยู่นานเหลือเกิน กล้อง อันนี้ ไล่โอเคผมจะแฮกอายำ ไกลไปปะวะเดี๋ยวเทเวอรี่อะไรของแม่งก็มาอีกฮะเด้ย ฮึบ โอเคไป แต่ hack มันเช็คได้ดิถ้า hack อยู่มันเช็คได้เพิ่งจะรู้โอเคงั้นเราหลบมือ หลบไปแล้วหลบได้แค่นี้มันหลบได้แค่นี้โอเคหลบทางนี้ โอเคพอยัง จึ๊บ พอยัง เฮ้ยยังไม่พอเหรอมึงนานจังวะ พอไหม มันถ่วงเวลานานมากเลยตัวหานี่ โอเคตอนนี้ทุกคนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ไม่มีตัวที่อยู่ใกล้สุดเลยอ่ะสวยโอเคงั้นต่อเลย ที่รู้ไอ้ผู้หญิงนี่คือแบบว่าถ่วงเวลานานมากอะมันจะหลบมือหลบอะไรคุณเธอเขาเสียเวลาไปเยอะเลย ตัวอะไรกำลังจะมา กล้อง ไอ้นั่นแฮก เดี๋ยวโปโป้ ก็ ระหว่างไล่มันอยู่ก็โอ้โห คุณเธอมา หลบไปด้านซ้ายแล้ว หลบไปด้านขวา หลบไปด้านซ้าย พอยัง อย่านานสิอย่านานสิโอเค เช็คไฟฉาย มีใครมาโอเค ตอนนี้แฮกน่าจะไปต่อไปก็แฮกยำต่อเลย เมื่อกี้โปโป้ใช่ไหมเราโปโป้ไปแล้วตัวหนึ่งต่อไปก็ยำโอ้แล้วคุณเธอก็มานี่ไงแม่งมาโลทีนี้ ฮ่าเด้ยดูดิดูดิมันเยอะขนาดไหน อายา ไปแล้วเหรอโอ้ยชึบนึกว่าไปแล้ว พอไหมโอเค ยำกับโปโป้ไปหมดแล้ว motion detector ก็ ผมน่าจะรับมือได้หมดแล้วเมื่อกี้มาพร้อมกันน่าจะรับมือได้หมดแล้วดูแม่งโหติงขึ้นมาโคตรเยอะเลย ค่อนข้างโอเคค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ตั้ง100อันนี้งานกูยังไม่ค่อยคืบหน้าแต่รับมือพวกแม่งอยู่ไปเลย มีตัวนึงกำลังมา เห็นอยู่เห็นอยู่ motion detector อยู่ ตัวอะไรจะมาเดี๋ยวดูกัน ฮึบ ตัวอะไรจะมา อ๋อนี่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 โอ้ยนี่แหละหลบใต้โต๊ะ ฮึบ เนี่ยมันจะถ่วงเวลาเว้ยและตัวอื่นก็จะมาด้วยเนี่ยในระหว่างที่เราหลบแม่งอยู่เนี่ย ขึ้นไปตัวไม่ตายห่าได้เหรอ ขึ้นไปปุ๊บต้องส่องไฟฉายปั๊บเลยอ่ะไม่เพราะไม่รู้ตัวอะไรจะมาอีก โอเคฮึบ ไม่มีตัวไหนมาโอเค เช็คกล้องแคมล่าตัวอะไรอยู่ใกล้ๆมีไหมยังไม่เห็น โอเคงั้นก็น่าจะหายหมดป่ะถ้าไม่มีเช็คไฟฉายทีโอเค งั้นก็น่าจะไม่มีอะไรนะโอ้มีตัวมา ไฟฉายสองหน้าเรียบร้อย โอ้ยพังเดี๋ยวซ่อม แป๊บหนึ่ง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  reboot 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 ตัวแล้วโอเคส่องไฟฉายไฟฉายยัง relay อยู่เดี๋ยวเอาให้เต็มสองต่อ โอเคไม่มีใคร motion detector กล้องมีตัวอะไรอยู่ใกล้ไหมมีเฮตตี้ เฮตตี้ยูโกนี่ ไม่ต้องไปไกลเพราะว่าต้องมีเวลามาก โอเคกล้อง ตัวอะไรใกล้ๆไอ้นั่นตัวอะไรอ่ะ ไอ้มันตัวใหม่อีกตัวหนึ่งเหรอน่าเป็นตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง โอเค แฮกคือเอากูพังเยอะแม่งเอ้ย reboot ทันเปล่าวะ ผมว่าผมมาดีมากเลยแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่ากล้องคาเมล่า ไอ้นั่นมันทเวลลี่ ทเวลลี่ you go ไม่ใช่เหรอคนละตัว ไม่ใช่แล้วผมดูกล้องผิดตัวแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ตัวอะไร มายัง ยังไม่เห็นกล้องไงตัวนี้ตัวไอ้เนี่ยตัวอะไร ยำเหรอ ยำเด็กแว้นเหรอ ยำเด็กแว้นมะเนี่ย ใช้ audio บ้างไหม audio ขึ้นบน ถ้าใช้ audio รอน่าจะได้อยู่ โอเค camera check มันก็ยังอยู่ไอ้ห่านี่ ตัวอะไรวะ เฮ้ยมันยืนอยู่นี่คือตัวอะไร โปโป้ใช่ไหมน่าจะเป็นโปโป้แล้วมั้ง โปโป้นี้ด้วย โอเค จบนี่ก็ motion detector เช็คก่อนอุ้ย ยำมา โอเค เช็คกล้องนี่ใครมาแถวนี้แล้วโอเค motion detector แล้วก็ทำยาวๆได้แล้ว มีตัวหนึ่งมาอะ ฮู้ ฮู้ฮู้ ยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยกูทำยังไม่ถึงครึ่งว่าจะรับมือพวกแม่งเนี่ยยังไม่ทำไม่ถึงครึ่งเลยเว้ยเด้ย ยำ ไอ้โปโป้นี่คือโปโป้ กล้อง แม่งกูยังทำไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ย audio ขึ้นบน มันมีหลายตัวอยู่ตรงนั้น โอเค motion detector camera ดูให้แน่ใจมีใครอยู่รอบๆมีตัวนี้อยู่ตรงนี้ เฮตตี้เฮตตี้ มาปะ เดี๋ยวมีตัวหนึ่งใกล้จะมา เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งมันอยู่แถวๆนี้ โอ้ยไงอะนะ แล้วก็มีไอเฮตตี้เดี๋ยวขอ hack เฮตตี้ขึ้นไปข้างบน ไม่ได้มาเท่าไหร่ดีกว่า motion detector เช็คก่อนไฟฉายไม่มา โอเคโอ้แมงโอ้ motion detector อยู่ โอเคมีตัวหนึ่งมาจากทางไกล หยุด ผมต้องเช็คให้แน่ใจจะมีใครมาเปล่าเช็คกล้องด้วยมีใครอยู่แถวนี้ไหมมีนี่ตัวอะไรอีกอะตัวอะไรวะเนี่ยเทเวอรี่เหรอ เทเวอรี่ป่ะให้เดาน่าเป็นเทเวอรี่เทเวอรี่ขึ้น ไม่ใช่เทเวอรี่ ไอตัวนั้นมันตัวอะไรวะโปโป้เหรอได้เป็นโปโป้ป่ะชิปหายแล้วพัง ซ่อมอยู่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  กล้อง เนี่ยตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไร มันยังมีตัวอะไรที่ผมมี อ่ะ hack พังเหรอเฮ้ย what ทำไม hack พังอ่ะ เฮ้ย cancel cancel hack เฮ้ย hack พัง hack กดไม่ได้ hack กูพัง ห่านมึงเอ้ยโอเคอ่ะไม่เป็นไร hack พังใช้กล้องได้อยู่ motion detector เช็คมีใครมาแต่ hack พังเหรอวะพังได้ยังไง hack พังจริงๆนะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกม bug ผมรู้สึกว่าเกมอาจจะ bug แล้วก็ได้หุ่นจะไม่ขยับป่ะ ทำไมผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เกม bug แล้ว ผมสามารถทำอะไรก็ได้แล้ว ถ้า motion detector ยังไม่ขยับอะไรอีกแป๊บหนึ่งผมว่าเกมน่าจะ bug แล้ว เป็นโอกาสที่ผมผ่านชิบหายแล้วใช่ไหมเพราะว่า hack มันพัง ทำให้เกมมัน bug ป่ะวะ เคล แต่ว่าเพื่อความชัวร์ผมจะลองเช็คดูก่อน ก็ยังไม่มีนะผมว่าเกมอาจจะพังว่ะ ไอ้เกม bug เย้ ทุกผ่านแล้วผมนะหลายท่านบอกเพลง <laughs> ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่แคร์ไว้กูผ่านได้เป็นพอโอเคป่ะ เย้ ใช่ไหมเกม bug แล้วเพราะว่า hack มันค้าง โอ้แบงค์พัง Reboot Motion Detector ผมว่าน่าจะใช่ ตอนนี้เกม bug เพราะ hack ค้าง เพราะตัวที่มันจะอยู่ตรงนั้นมันก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตลอดไม่ขยับเลย motion detector ก็ไม่ทำงานจับใครก็ไม่ได้ อย่างน้อยถ้ามันขยับอยู่ยังเห็น แต่ผมจะเช็คให้แน่ใจเรื่อยๆ เพราะผมไม่เชื่อใจมัน แต่คิดว่าน่าจะ bug แล้วจริงๆ เพราะไม่เห็นอะไรเลย เกม bug ครับผมนะ Let's go baby ผ่านแล้ว ตูไม่แคร์ครับผมนะกูผ่านได้เป็นพอเย่เกมมันยากตูผ่านได้ก็พอทำได้ไงวะทำให้ hack ติด bug กับผมนะ กลายเป็นว่าหุ่นทุกตัวหยุดทำงาน นี่คือเรียกว่า hack โกง ultimate hack hack แม่งทุกตัวใน map <laughs> ไม่สามารถขยับได้ทุกตัวใน map โอ้ ultimate นัก hack ครับผมนะเย่ hack ที่ร้ายกาจที่สุดในพื้นปัตตภี Let's go baby <laughs> แต่มันยากจริงๆนะแม่งผมมัวแต่รับมือยังไม่ได้ถึงครึ่งหันมาดูอีกที นานมากเลยอะ นั้นก็ยาวๆเนาะ สัก90แล้วค่อยเช็คอีกทีเพื่อความชัวร์แต่น่าจะไม่มีแหละ นี่ โอ้โคตร genius ครับผมนะผมนี่ bug หลายทีแล้วนะหลายเกมด้วยแฟนเกม ตัวเล่นเกมไหนตัวชอบ bug และตัวก็จะเล่นง่ายผ่านได้ง่ายๆแหมผมนี่ genius เรื่องการ bug จริงๆไม่ใช่เรื่องดีครับผมนะทุกท่านอย่าเลียนแบบ <laughs> Let's go baby เอาให้จบเลยจบเลย มาถึงนี่แล้ว motion detector ไม่ทำงานถ้าตัวแพ้แปลว่าแม่งโกง มันไม่ทำงานวิใครขยับ จบไหม เย้ baby <laughs> Let's go ได้ตังมาอัปเกรด flashlight แล้วกันไฟฉายสำคัญ คืนที่ 4 ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกครับผมนะ แต่ผมขอพักไว้เท่านี้ก็แล้วกันเย้แอะแอะแอะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานผมใครอยากดู part ต่อไปไว้ก็กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye good night.